ก็สวัสดีในช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะตาม นะกำหนดการก็คือเป็นเรื่องของ สิบ กลุ่มเครื่องมือนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในวิดีโอทั้ง สิบสอง นะคะ สิบสอง วิดีโอใน แอล อี นะคะ Lifelong Education นะคะ ก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมาพูดกันอีกสักนะคะ บางประเด็นเนาะบางเครื่องมือที่ สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ อ่านะคะนี่ก็นะตัวเองมองว่านะคะในเรื่องของการใช้เครื่องมือพวกนี้นะคะก็จะนำไปสู่ การที่นะคะทำให้เราขับเคลื่อนนะคะการศึกษา สี่จุดศูนย์ นะคะอย่างที่บอกไปนะคะ อ่าทีนี้นะเดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะอันนี้เป็นสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์นะอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะอ่าขยายเดี๋ยวขยายให้นะคะ ขยายขยายนะคะอ่ามาแล้วนะคะอันนี้เป็นสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์นะหลายท่านบอกว่า เครื่องมือนะคะที่เอามาใช้เนี่ยนะมันน่าจะช่วยในการพัฒนาสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์ให้กับผู้เรียนได้นะคะนะลองดูนะคะ นะเราสามารถใช้ได้หลายเครื่องมือเลยนะโดยส่วนตัวแล้วนะจะใช้ในเรื่องของการแปลความหมายนะของข้อมูลและการใช้ประจักษ์พยานอย่างเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องของการพลอตกราฟนะคะ นะ อันนี้ก็เป็น นะคะสมรรถนะนะคะทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญนะคะ ผ่านกรอบของ โอ อี ซี ดี PISA นะคะที่ ตัวเองเนี่ยจะนะเน้นย้ำหลายครั้งเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปต่อเนาะ นะในเอกสารของลินเอทอนะคะลินและคณะเนี่ย นะเขาก็ได้มองถึง นะการปรับเปลี่ยนนะคะด้านการจัดการเรียนสอนวิทยาศาสตร์เนาะนะคะตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ ไปถึง สี่จุดศูนย์ นะคะ สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือนะคะในการเรียนรู้นะ ในบริบท นะ authentic science นะคะก็คือสถานการณ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่มีความคล้ายคลึงนะคะเหมือนจริงนะคะเหมือนกับการทำงานของนักวิทยาศาสตร์เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เครื่องมือสิบเครื่องมือมีอะไรกันบ้างนะคะอ่า นะ ก็ อันที่หนึ่งค่ะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ cloud base นะคะเทคโนโลยีที่ใช้ระบบ cloud เป็นฐานนะระบบ cloud เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยทำกิจกรรมได้สะดวกมากขึ้นเร็วมากขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่ไม่เคยทำได้ในเวลาอันสั้นเอ่อเนี่ยก็สามารถทำได้นะแต่ก่อนเนี่ยกว่าจะพอดกราฟกว่าจะวิเคราะห์นะคะ นะข้อมูลเนี่ยใช้เวลานานนะ cloud base สามารถทำให้ scientific inquiry เนี่ยมันทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเรื่องของ telecommunication นะคะการสื่อสารทางไกลนะคะก็ช่วยให้เราสื่อสารกันนะได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะการพูดคุยนะสอนแบบนี้นะจริงๆแล้วการสอนแบบออนไลน์ก็ไม่ใช่ว่าเลวร้ายซะทีเดียวนะคะเพราะว่าถ้าใครทราบประวัติของเว็บไซต์นะ ดับเบิลยู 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 ใช่ไหมคะอาจารย์คะนะเอ่อ ดับเบิลยู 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 เนี่ยที่เราใช้นะอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยนะตัวของเว็บไซต์ต่างๆนะจริงๆแล้วมีที่มาจาก เซิร์น นะคะอาจารย์ นะ เซิร์น นะคะก็คือ นะ อ่าเป็นหน่วยงานนะที่ศึกษาเกี่ยวกับนะฟิสิกส์นะคะอนุภาคเนาะนะเซิร์นเนี่ยต้องการที่จะสื่อสารกันนะคะนะผ่านกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ก็เลยคิดค้นเครื่องมือขึ้นมาตัวหนึ่งนะนั่นก็คือเว็บหรือเว็บไซต์นั่นเอง ดับเบิลยู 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 นะคะ นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ใช้เรื่องของการสื่อสารเนี่ยนะกันพอสมควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ฝึกให้เด็กใช้ตัวนี้ในการสื่อสารในการทำงานเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับการเรียนวิทยาศาสตร์นะคะนะวิทยาศาสตร์ในในของจริงนะคะอ่ะต่อไปนะคะ Lab Simulation นะคะอันนี้คิดว่าน่าจะรู้จักกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ Lab Simulation พวกเพชรต่างๆเนาะหรือ Applet นะคะ นะอันนี้ก็ใช้เยอะทีเดียวนะคะสำหรับโรงเรียนที่มีความพร้อมโดยเฉพาะมัธยมนะคะแต่ว่าประถมก็สามารถใช้ได้นะแต่อย่าลืมนะคะหลายคนบอกว่าเด็กไม่มีคอมไม่มีมือถือนะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าจริงๆเทคโนโลยีในมือครูนะคะจะก่อให้เกิดผลมากที่สุดนะคะก็ครูนี่แหละเป็นคนเอามาใช้ในห้องเรียนนะคะฝึกฝนไปนะอีกเครื่องมือนึงนะคะก็คือ Video Processing นะอันนี้ ก็ยกตัวอย่างเป็นโปรแกรมนะคะ Tracker นะคะหรือไม่ก็ Vernier นะ Video Physics นะคะที่พูดไปนะคะอ่าต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการใช้ข้อมูล Big Data นะคะแล้วก็ ข้อมูลข่าวสารที่ได้มีการรวบรวมไว้นะคะก็กิจกรรมที่ทำบ่อยมากที่สุดก็คือในหนึ่งวันยาวนานแค่ไหนนะคะหลายท่านอาจจะเคยทำไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะ demo ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ การใช้โปรแกรม Office นะคะ Microsoft Office ต่างๆจริงๆก็สามารถนำมาประมวลผลได้นะคะถ้าใครติดตาม เพจของนักวิทยาศาสตร์นะคะ Trust me I'm a biologist หรือว่านักวิจัยไส้แห้งอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่า พวก Excel อะค่ะนะคะ Excel เนี่ยเป็นตัวเครื่องมือที่ช่วยในการคำนวณน่ะหรือ spreadsheet ต่างๆเนี่ยได้ดีมากเลยทีเดียวนะส่งถ่ายทอดกันเป็นรุ่นสู่รุ่นเลยนะคะเวลาไปทำงานในห้องแลบเนาะของนัก นักวิจัยนะคะของนักวิทยาศาสตร์นะคะ อ่าอีกอันนึงก็คือ image processing นะคะต่างๆนะการถ่ายรูปการวิเคราะห์รูปถ่ายนะคะแล้วก็ เทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับนะความ เป็นจริงเสมือนนะคะ virtual นะ augment ต่างๆนะคะก็เป็น เอ อาร์ นะคะแล้วก็นะ เทคโนโลยีสองอันสุดท้ายนะคะก็คือการใช้แท็บเล็ตนะคะ mobile phone รวมถึงนะเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชานะคะฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะดาราศาสตร์ นะหรือว่า Earth Science อะไรเงี้ยก็จะมีเครื่องมือที่จำเพาะเจาะจงกับสาขานั้นๆนะคะก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละเนื้อหาเนาะอันนี้ก็จะเป็นนะคะสิบเครื่องมือนะคะที่เป็นหัวใจสำคัญของกิจกรรมนะในหลักสูตรนี้นะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปที่ตัวแรกกันเลยนะคะ อ่าเรามาดูนะเครื่องมือแรกเนาะ Cloud นะคะ Cloud นะ Cloud based Technology นะคะ อ่าสักครู่นะคะ Cloud based Technology อยู่ไหนเอ่ย เทคโนโลยีที่ใช้ระบบคลาวด์เป็นฐานนะคะคิดว่าคุณครูน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ก็นะที่ผ่านมาเนี่ยนะเราอยู่กับระบบนะไอ้พวก Google Meet เนาะนะ Google Drive เนี่ยมาสองปีแล้วนะคะนะเพราะฉะนั้นคิดว่าคุณครูน่าจะมีบัญชีของ Cloud เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะในระบบของ Google นะคะ มีอะไรบ้างนะอ่า แล้วก็จะมีอันนี้เน้นเน้นไปที่ Google เลยนะคะเพราะว่าหลายท่านเนี่ยน่าจะเข้าถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นบัญชีส่วนตัวหรือบัญชีของสถาบันนะคะที่โรงเรียนนะ Google Education ก็ตามทีนะคะจะเป็น Google Drive นะ Classroom Drawing นะคะ เดี๋ยวขอนะแนะนำนะคะ Slide Site นะ My Map นะคะหรือ Maps Jamboard นะทั้งหมดนี้นะคะอยู่ภายใต้ Cloud Based Technology นะคะและ Cloud Based คืออะไรนะคะ Cloud Based ก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ระบบ Cloud นะระบบ Cloud คือการเก็บข้อมูลนะคะวิเคราะห์ข้อมูลนะคะประมวลผลข้อมูลนำเสนอข้อมูลแล้วก็แบ่งปันข้อมูลนะซึ่งสามารถนะแบ่งปันการจัดกระทำได้ด้วยนะคะโดยผ่านระบบเซิร์ฟเวอร์อินเทอร์เน็ตนะคะอันนี้คือนิยามของมันนะแต่อย่างไรก็ตามนะนิยามของ Cloud Based เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นนิยามมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ นะความก้าวหน้าก็มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น Cloud นี่อาจจะไม่ได้แค่นี้นะคะในอนาคตอีกห้าปีสิบปีเนี่ย Cloud อาจจะทำได้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะอันนี้ก็ Google Drive นะคะเก็บไฟล์นะคะอ่าอันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ Google Classroom นะคะเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนเนาะเป็น แอล เอ็ม เอส นะคะ นะ มี Drawing นะคะ อันนี้ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะคะ Google Calendar นะเอาไว้จัดการนะคะชีวิตนะคะซึ่ง โรงเรียนในเขตพื้นที่นวัตกรรมนะการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะนะหลายโรงเรียนเนี่ยต้องใช้นะหลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะแล้วมีอันนึงที่สำคัญมากเลยก็คือสมรรถนะการจัดการตนเองนะคะจริงๆอ่ะเราสามารถที่จะสอนให้เด็กนะวางนะคะสิ่งที่เรียกว่า นะเอ่อ อะไรคะลำดับเนาะของการทำงานนะคะนะ ตารางนะคะตารางการทำงานหรือการวางนะคะกิจวัตรประจำวันสิ่งที่ทำประจำวันนะหรือสิ่งที่เป็นตารางนัดหมายนะเข้าไปในเครื่องมือพวกนี้นะซึ่งจริงๆคนยุคใหม่ก็ใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะคะในการ นัดหมายทำต่างๆเพราะมันกิจกรรมเยอะนะในโลกวูก้าเนี่ยนะคะจำจำแทบไม่ได้เลยนะคะว่ามีอะไรบ้างต้องให้เครื่องมือช่วยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือสามารถที่จะ invite หรือเชิญคนอื่นนะคะได้ด้วยนะคะใน Google Calendar นะคะ อ่าเป็นปฏิทินและตารางการทำงานเนาะนะที่เหลือก็จะเป็นนะคะเครื่องมือในส่วนต่างๆนะคะที่ใช้มากที่สุดน่าจะเป็น Google Docs นะคะอ่าเรามาดูนะคะมันช่วยช่วยยังไงนะคะ ก็เราสามารถจะระดมความคิดใช่ไหมคะ นะ นะช่วยกันทำงานนะผ่านระบบนะคะนะ cloud ได้นะช่วยพิมพ์นะคะก็จะเห็นว่าอันนี้ทำมาหลายปีแล้วนะนะยังเป็นเครื่องที่สมัยก่อนนะตอนนี้เด็กที่เรียนรุ่นนี้น่าจะไปบรรจุกันหมดแล้วนะคะก็ได้ฝึกใช้นะ Google Docs ร่วมกันนะคะเอกสารร่วมกันเนาะนะ Google Sheet นะคะอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยโดยเฉพาะวิทยาศาสตร์อย่างเรานะคะใช้ Google Sheet เพื่อประมวลผลนะทำงานนะคะร่วมกันนะ analyze ข้อมูลต่างๆนะคะอ่าอันนี้เป็น Google Form นะคะก็สามารถทำได้นะคะนะไอเดียของเรื่องนี้ก็คือนะคะมันมีชีววิทยาบางตัวเนาะที่ใช้เรื่องของยีนเด่นยีนด้อยนะคะเราสามารถที่จะออกแบบ Google Form เนี่ยให้วิเคราะห์นะคะลักษณะนะทางพันธุกรรมนะคะอ่าผมหยักศกไหมหรือผมตรงนะคะตาสองชั้นตาหนึ่งชั้นนะคะแล้วก็ให้เด็กเนี่ยนะร่วมกันตอบนะคะแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเป็นนะสถิตินะคะว่าจำนวนคนที่นะมีลายมือนะแบบนี้นะคะหรือมีติ่งหูไม่มีติ่งหูอะไรเงี้ยนะเอาลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยนะมามาวิเคราะห์แล้วก็ให้เด็กเนี่ยช่วยกันตอบนะคะแล้วให้ตัวโปรแกรมมา analyze ออกมาเป็นชาร์ตนะคะก็จะทำให้เห็นสัดส่วนของนะคะลักษณะที่แสดงออกนะทางพันธุกรรมได้นะคะอ่านะอันนี้ Google Slide นะคะก็จะได้ทำกิจกรรมนี้ในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือเรื่องของการคำนวณนะคะเกี่ยวกับนะปริมาณน้ำฝนนะคะแล้วก็การทดลองนะคะรูปร่างเนาะนะคะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเนี่ยเรามาลองนะคะอีกอันนึงนะคะก็คือ Google My Maps นะคะ Google My Maps ทีนี้นะช่วงบ่ายเนี่ยคุณครูน่าจะง่วงๆนะคะนะตอนนี้เราอยู่กันหลายคนนะคะเราลองมานะคะทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กันนะคะอ่านะอันนี้ที่ไหนคะใครทราบบ้างเอ่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอ่าตรงนี้นะคะอันนี้คือนะคะอ่างเก็บน้ำใหม่ล่าสุดนะคะของมชเรานี่เองนะที่ว่าอ่างตาดชมพูนะคะอ่างตาดชมพูซึ่งอาจารย์โบเนี่ยนะคะก็จะนะใช้นะคะใช้ประโยชน์จากคลาวด์นะคะนะโดยการให้นักเรียนเนี่ยนะนักนักศึกษานะเข้าไปใน Google My Maps นะคะแล้วก็ทำโจทย์นะทำโจทย์ก็คือนะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะเราอาจจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับนะสุขภาพการคำนวณพลังงานอะไรต่างๆนะคะเดี๋ยวจะนะ demo แล้วก็ทำกิจกรรมไปพร้อมกันนะคะนะตอนนี้มีคนต่อเข้ามายี่สิบเจ็ดคนเนาะปิดไปก่อนนะคะนะวิธีการก็คือนะคะเดี๋ยวเราจะทำ diet plan นะคะอาจารย์คะ diet plan เนาะนะโดยใช้นะ Google Sheet นะคะแต่สิ่งที่จะทำก็คือนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปที่ Google My Map ก่อนนะคะ Google นะคะนะ My Map นะคะซึ่งจะแตกต่างจาก Google Maps นะคะและแตกต่างจาก Google Earth นะคะ Google My Map เนี่ยนะคะมันจะมีอยู่ในบริการของเราอยู่แล้วนะคะนะรู้สึกว่าถ้าเปิดเข้าไปเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ด้านล่างๆนะคะนะถ้าจำไม่ผิดนะอยู่โซนโซนนี้แหละมันจะเรียงไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ของแต่ละคนนะคะอ่าแต่ว่าให้พิมพ์คำว่า Google My Maps นะคะซึ่งนะ map เนี่ยจะเป็นของเราเองนะคะเราจะสร้างขึ้นมานะคะจะแชร์หรือไม่แชร์ก็ได้นะจะแตกต่างจาก Google Map ทีนี้นะคะอาจารย์โบจะทำการนะคะ สร้างขึ้นมาหนึ่งนะคะหนึ่งอันเนาะ นะคะ อ่าสร้างขึ้นมาหนึ่งอันนะคะ นะแล้วก็ ตั้งชื่อนะคะตั้งชื่อตั้งชื่อโปรเจกต์เนาะ นะว่า Diet Plan นะคะอ่า แผนการนะคะ นะ วางแผนสุขภาพให้ตัวเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวชวนนักเรียนเนี่ยมาช่วยกันนะคะอ่า นะอันนี้ก็ หลังจากนั้นนะคะวิธีการก็คือเดี๋ยวจะแชร์นะคะ แชร์ on drive นะคะ นะแชร์ให้ทุกคนเนี่ยนะคะ สามารถจะเข้ามา edit นะคะ edit ได้ปักหมุดเนาะ เออ นะ copy link นะคะ อ่าเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้ทุกคนนะคะ นะ ตรงนี้นะคะ กิจกรรมนะคะนะ Diet Plan นะคะ My Map Google My Map ก็ใส่ลิงก์เข้าไปนะคะ ตอนนี้นะคะ Google My Map เนี่ยก็โพสต์เข้าไปใน Padlet แล้วนะคะ นะทุกคนสามารถเข้ามาใช้แผนที่นี้ร่วมกันได้นะเดี๋ยวจะเลื่อนไปไว้อันแรกนะคะ อ่า เอ๊ะยังไม่ขึ้นนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ชื่อ โอเคตอนนี้เลื่อนขึ้นมาอันแรกแล้วนะคะ อ่ากลับมาเหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะแมปเนี่ยมันยังเป็นพื้นแบบแผนที่อยู่นะคะอยากได้แบบดาวเทียมนะคะก็ไปเปลี่ยนเป็น satellite นะคะก็คือแบบภาพจริงนะที่ถ่ายมาจากภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ อ่ะ ไปที่คณะก่อนนะคะ <laughs> ตั้งต้นที่คณะศึกษาศาสตร์นะคะ อ่านะต้องเป็นนะคะมหาลัยเชียงใหม่นะคะมายังเอ่ย ยังไม่ยอมขึ้นนะ มาแล้วนะคะอ่าปักหมุดนะคะปักหมุดไป อ่า add to map นะคะ นี่ก็ตั้งต้นที่นี่นะคะพอปักหมุดปุ๊บมันจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ อ่านี่ตอนนี้อาจารย์โบอยู่ตรงนี้นะ <laughs> เหตุการณ์เมื่อเช้าที่ไฟดับนะคะไฟดับที่คณะเกษตรนะคะดับไปทั้งหลังมอทั้งหมดเลยนะคะก็ถือโอกาสแอบไป นะคะ นะต่างๆนะไปสั่งกาแฟทานนะคะอ่าโอเคค่ะอันนี้คือมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวแนะนำเครื่องมือก่อนนะคะเครื่องมือนี้นะคะ สามารถที่จะปักหมุดเนาะ นะสร้างแผนที่นะคะ สร้างเส้นทางนะครูฟิสิกส์นี่คือแบบยิ้มเลยนะแต่ครูฟิสิกส์อาจจะทำอยู่ก่อนแล้วก็ได้นะ นะแล้วก็ต่างๆนะคะอ่านี้นะสร้างระยะทางนะอาจจะเป็นระยะกระจัดก็ได้นะคะ นี่นะคะล้อมเลยนะหลายคนบอกอุ๊ย อาชีพเสริมต้องมานะคะขายที่นะคะนายหน้าค้าที่ดิน <laughs> นะอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะปักหมุดเนาะนะคะอ่ะลบไปก่อนนะสามารถที่จะทำเส้นทางนะแผนที่อะไรต่างๆนะสิ่งหนึ่งที่จะใช้ในวันนี้ก็คือใช้เป็นเครื่องมือในการวัดพื้นที่นะคะ อ่านะโปรเจกต์ขายที่ของเราได้แล้วนะคะ นะวัดพื้นที่นะคะ อ่าตอนนี้อาคารสามนะคะ อาคารสามเนี่ยเส้นรอบรูปนะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ นะมีความยาวรอบรูปเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเมตรนะคะ มีพื้นที่เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง เฮกตาร์นะคะเฮกตาร์หรือเฮกแตร์เนาะนะคะหนึ่งเฮกตาร์นะเท่ากับ หนึ่งหมื่น ตารางเมตรนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะตารางเมตรนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ จะทำอะไรคะวันนี้นะจริงๆถ้าเห็นเครื่องมือนี้ไอเดียกระฉูดนะคะหลายอย่างมากเช่น โปรเจกต์วางโซลาร์เซลล์นะสามารถที่จะวางนะแผงโซลาร์เซลล์จะเห็นได้ว่าแถวๆนี้วางไปหมดแล้วนะคะที่คณะบริหารธุรกิจเนี่ยนะวางเต็มเลยนะอ่าอาคารที่อาจารย์โบนั่งอยู่ก็วางแล้วนะคะนะวางแบบเกือบเต็มด้วยนะ นะดูสินะคะอ่ะทีนี้อันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ทำได้นะในการวางนะทีนี้นะคะสิ่งที่ต้องการวันนี้ไม่ใช่นะคะนะไม่ใช่เรื่องนี้นะคะวันนี้เราจะดีไซน์นะออกแบบนะคะเรื่องของ นะ ดีไซน์กิจกรรมนะคะ ลดชวนอาจารย์โบลดน้ำหนักนะคะ <laughs> อ่าโอเคนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอันนี้นะคะนะ โจทย์นะโจทย์โจทย์ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่านี่นะคะโจทย์คืออันนี้นะคะ นะต้องขออภัยนะถ้าภาพไม่นะดูไม่ดีเท่าไหร่นะคะ <laughs> ก็อาจารย์โบนะคะเพศหญิงนะอายุสี่สิบสามปีนะคะช่วงหลังๆนี้นะคะทำงานหนักนะคะเครียดเนาะก็เลยแก้เครียดโดยการกินพิซซ่าและเบอร์เกอร์ทุกวันเลยนะคะ น้ำหนักเลยพุ่งกระฉูดเป็นหกสิบสองกิโลกรัมนะนี่โจทย์นะอันนี้ช่วยช่วยคุณครูด้วยนะคะถ้าถ้าเป็นนักเรียนนะเราก็บอก นะ แต่อยากจะได้น้ำหนักที่ดีก็คือประมาณห้าสิบหกกิโลกรัมนะ เออนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นไปว่า นะ หัวใจเต้นเนี่ยขณะวิ่งนะคะหนึ่งร้อยสิบนะคือวิ่งได้แค่นี้นะวิ่งเร็วมากไม่ได้วิ่งได้แค่นี้เองนะหนึ่งร้อยสิบนะคะครั้งต่อนาทีเนาะ บี เอ็ม อาร์ นะคะ นะ basal นะคะ metabolic นะคะ rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง กิโลแคลอรี่ต่อวันนะอันนี้คือ นะ แล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยช่วยกันวางแผนให้หน่อยว่านะต้องทานอาหารวันละกี่กิโลแคลอรี่ นะและต้องวิ่งรอบอ่างแก้ววันละกี่รอบ เพื่อที่จะให้ได้นะคะน้ำหนักเป้าหมายเนี่ยห้าสิบหกกิโลกรัม นะเออนะอันนี้ก็คือโจทย์เนาะนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เราก็ยังไม่รู้เลยเนาะว่าอ่างแก้วเนี่ยมันกี่เมตรนะคะก็ต้องไปไปหา นะนักเรียนก็ต้องช่วยกันไปหาเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือนะคะในการที่จะ วัดนะคะพื้นที่นะโดยรอบของอ่างแก้วนะคะว่ามันเท่ากับ นะเท่ากับกี่ นะกี่กิโลเมตรเอ่อกี่เมตรนะคะแล้วก็วิ่งกี่รอบนะแล้วต้องวิ่งกี่วันนะคะอ่ะโอเคเนาะอันนี้คือโจทย์นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาทำด้วยกันนะคะว่าจะทำยังไงเนาะเอ๊ะตั้งต้นยังไงดีอะพวกเรา นะเริ่มแรกต้องทำยังไงก่อนคะอ่ะช่วยหน่อยนะ do it together นะคะ ต้องช่วยคุณครูทำนิดนึงนะทำยังไงดีเริ่มต้นยังไงดีจะเริ่มวันนี้แล้วแหละนะคะวันที่สิบสองมีนาเนี่ย นะเย็นนี้ไปเลยนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้อ่างแก้วหรือตาชมพูนะลืม <laughs> เหมือนจะพิมพ์ผิดนะคะ น่าจะเป็นอ่างตัดชมพูเนาะนะ อ่าขอเขาเป็นตัดชมพูนะอ่างแก้วไม่ไหวนะกว้างเกินไปนะคะ